สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพ พบกันอีก ในเรื่องราวของไพฑูรย์ พันธุ์เชื้องาม จากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว ต้นกำเนิดฉายาสิงโตหิน การหนีการแหกคุกเป็นหน้าที่ของไพฑูรย์ ส่วนการตามล่าเป็นเรื่องของตำรวจและกรมราชทัณฑ์ คุกมีไว้แหก เป็นสิ่งที่ไพฑูรย์ถือเป็นเรื่องสำคัญ หลายคนมักพูดว่าคุกมิได้มีไว้ขังหมา พึงระวังอย่าได้ไปพูดให้เข้าหูอดีตคนคุกที่เพิ่งออกมาจากคุกหรือออกมานานแล้ว ซึ่งตามแบบซึ่งหน้า ถือว่าเป็นการดูถูกอย่างรุนแรง จนให้อภัยไม่ได้ ต้องลงไม้ลงมือ และโทษที่ชาวคุกชิงชังรังเกียจคือคนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเอง ถือเป็นโมฆะบุรุษไม่คบค้าสมาคมด้วย จะถูกรับน้องใหม่เจียนตาย ไพฑูรย์บอกว่าไอ้ลูกคนไหนลงมือฆ่าพ่อฆ่าแม่ของตัวเองได้แล้วก็จะมาอ้างว่าไม่ได้เจตนาเมาหรืออารมณ์ชั่ววูบ ชาวคุกบอกว่าไม่ใช่คำแก้ตัว อย่าว่าแต่คุกเลยห้องขังบนสถานีตำรวจถามดูได้เลยคนที่ไม่เคยเข้าห้องขังเข้าไปจะรู้สึกว่าตนเองเหมือนสุนัขตัวหนึ่งที่ถูกจับขังกรงไม่มีอิสระเสรีมีแต่ความสกปรกกลิ่นอับๆนอนไม่สะดวก ยิ่งไปอยู่ในบางขวางด้วยแล้วไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันกันละ วันที่เท่าไรเดือนอะไรไม่รู้ ชีวิตมันวนเวียนอยู่ที่เรือนนอนถูกใส่ตรวนขากับหลัก ตรงกลางหันเท้าเข้าหากัน จะลุกไปเข้าห้องน้ำทีหนึ่งก็แสนจะลำบาก เกิดขัดใจขาใหญ่ให้ต้องตื่นมีหวังอ่วมอรไทย นักโทษหน้าใหม่จะถูกให้ไปอยู่แผนกออนเหวง ขนถ่ายอึ แต่สำหรับไพฑูรย์ท่านผู้มีพระคุณท่านเมตตาใช้เส้นสายของท่านช่วยอำนวยความสะดวกให้ไม่ต้องออนเหวง สำหรับนักโทษเด็ดขาดรอประหารจะถูกขังตลอด 23 ชั่วโมง กินในห้องขัง3 มื้อ ออกไปออกกำลังกายรวมได้วันละ1 ชั่วโมง เพื่อไม่ให้ขาเป็นเปรี้ยเพราะไม่ได้ออกกำลังเดิน ต้องต่อสู้กับทุกการคุกคามของพวกขาใหญ่ เพราะในบางขวางเขาเรียกว่าเดนคน เป็นพวกเหลือเดนสังคมทั้งนั้น เดือนหนึ่งฟังพระเทศน์1 ครั้งแบบรวม กว่าจะได้ฉายาสิงโตหินก็เลือดแทบตากระเด็น ฉายาสิงโตหินนักโทษชายเช้า ขาใหญ่ภาคกลางเป็นคนตั้งให้ก่อนถูกลบลายถูกลูกน้องขาใหญ่จากภาคใต้ช่วยกันจับกดน้ำตายในแดนเกษตร โดยที่ลูกน้องไม่มีใครรู้ มารู้ก็ลอยอืดแล้ว นายเช้าเคยมาข่มขู่ไพฑูรย์แต่ไพฑูรย์ไม่กลัวแถมท้าดวลตัวต่อตัวอีกด้วย อยู่ลำพังไม่วอแวใคร นิ่งสุขุม แต่เอาถึงตายไม่เคยอวดอ้างบารมีด้านกฎหมาย แต่เขียนฎีกามามากราย มีผลงานเป็นประกัน ใครมีมุกก็จ่ายเป็นมุกไม่มีก็ไม่เอาแต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครรังเกียจ นายเช้าขาใหญ่เป็นชาวจังหวัดสุพรรณส่งลูกน้องมาเกลี้ยกล่อมให้ไพฑูรย์เข้าสังกัดด้วย เห็นว่ามีความรู้ด้านกฎหมายเคยเป็นทหารกรมพระธรรมนูญมาก่อน และชอบช่วยเหลือคนแต่ไพฑูรย์ปฏิเสธ เหมือนกับขาใหญ่จากอีสานและใต้ ในที่สุดนายเช้าก็มาด้วยตัวเอง โดยนัดพบที่แดนเกษตร ไพฑูรย์เราต้องการให้นายอยู่กับพวกเราอย่าคิดว่านายเป็นลูกน้อง เอาเป็นว่านายเป็นรองจากเราก็แล้วกันอยู่ด้วยกันช่วยกันกำราบพวกตรงข้ามแค่นี้ก็สบายใจแล้ว พี่เช้าอย่าว่าน้องยะโสมีขาใหญ่มาติดต่อผมก่อนหน้าพี่ผมก็ตอบปฏิเสธไปเหมือนกับที่ผมกำลังจะบอกพี่เช้าว่าผมต้องการอยู่แบบอิสระใครมีทุกข์ร้อนด้านกฎหมายทางการขอฎีกาให้บอกผมผมจะทำให้ คนที่พูดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดปากเหี่ยวปากกาไม่ไตหาก็พิการกูเห็นมามากแล้วเว้ยนี่กูพูดดีๆนะไอ้ห่านี่เดี๋ยวปัด ไพฑูรย์เล่าว่าในเช้าออกลายนักเลงขึ้นมึงขึ้นกู ไม่เคยสำนึกว่าที่ต้องมาหมดอิสรภาพอยู่อย่างนี้ก็เพราะทำตัวไม่ดีขโมยวัวควายชาวบ้านไปเรียกค่าไถ่ไม่ได้เงินก็เชือดขาย เป็นผู้ใหญ่บ้านกินเงินเดือนหลวงแต่กลับทำตัวเป็นโจรหนักเข้าก็วางแผนปล้นปลอมตัวมอมหน้าร้องไอ้เสืออาวา ปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์จนถูกจับเพราะรุ่นน้องซัดทอดถูกศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิต อาศัยว่าทรัพย์สินที่ปล้นมาได้ส่วนหนึ่งซุกไว้กับญาติจึงใช้ทำตัวเป็นขาใหญ่ได้ พี่เช้าในฐานะที่พี่เช้ามาอยู่ก่อนผมอายุก็มากกว่าให้ผมเรียกพี่เช้าดีกว่าอย่าให้ผมเรียกเป็นอย่างอื่นเลย ไอ้สัตว์มึงแน่นักเหรอ แดกตีนเนี่ย ในเช้าเตะกราเต็มที่ไพฑูรย์ถอยหลังออกไปสองก้าว ในเช้าก็เตะลมหมุนตัวไพฑูรย์ร้องมาว่าพอเถอะพี่เช้าอย่าใช้กำลังเลย นายเช้าเกรงเสียหน้าเลยหันมาสาวหมัด ไพฑูรย์หลบได้ 2-3 หน หนที่สามจึงสวนเข้าไปที่ตรงคางดังเชาะ นายเช้าหงายหลังตึงตาค้างหลับสนิท ติดหมัดลูกน้องต้องหามออกไปพยาบาล นายเช้าส่งจดหมายท้ามาให้ไพฑูรย์มาต่อสู้กันที่แดนเกษตร ไพฑูรย์เห็นว่าถ้าไม่รับเรื่องก็ไม่จบจึงรับคำท้า พอวันอาทิตย์ขณะที่บรรดานักโทษกำลังพักผ่อนดูการละเล่น ไพฑูรย์กับนายเช้ามาเผชิญหน้ากัน นายเช้าโยนมีดที่ทำจากแดนช่างโลหะให้ไพฑูรย์หนึ่งเล่ม ตัวเองถือมีดที่ยาวกว่าไว้เล่มหนึ่ง ท่านผู้อ่านคงเคยเห็นมีดยาวสำหรับเฉาะฝรั่งดอง นั่นแหละครับใช่เลยเป็นการเอาเปรียบเพราะมีดของไพฑูรย์ใช้แทงได้อย่างเดียว มีดของนายเช้าใช้ฟันได้ด้วย นี่แหละน้ำใจนักกีฬาในคุก ไพฑูรย์ระลึกถึงหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เอามือตบอกและลูบคลำกระชายดำที่ฝังไว้ที่ต้นแขนรำลึกว่า อิติสุขโต พุทธสโรเดิมนามเต อาจาริโยเมพันเตอายสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิ ก็เกิดอาการขนลุกหนังเฮอหนาแสดงว่าทุกอย่างพร้อม นายเช้ารุกโดยการฟันกราดเข้ามาไพฑูรย์ถอยหลังให้พ้นจากคมมีดยาว ปลายมีดสั้นในมือยื่นไปข้างหน้า ได้ระดับราวนมของนายเช้าเพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่าอย่าผลีผลามเข้ามาเอาหน้าอกเป็นฝักมีดก็แล้วกัน นายเช้าบุกโดยได้กำลังใจจากเสียงเชียร์ว่าฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันจากบรรดาสมุน ไพฑูรย์ได้เปรียบที่หนุ่มแน่นกว่า เวลาผ่านไปประมาณ15 นาทีปลายมีดของนายเช้ายังไม่ได้สัมผัสเนื้อหนังของไพฑูรย์แต่แล้วไพฑูรย์ก็ลื่นเสียหลัก นายเช้ารีบฟันเข้าให้ที่บ่าแล้วก็ชากมีดกลับแทงเข้าที่หน้าอกไพฑูรย์อย่างติดต่อลูกน้องของนายเช้าเฮลั่นแต่กลับมีเลือดซิบๆที่เรียกว่ายางบอนจากบาดแผลที่ถูกฟันแทง ไพฑูรย์เห็นว่านายเช้าเจตนาฆ่ามิได้มีเมตตาจึงอาพัดน้ำลายกลืนเข้าไปเพื่อเรียกพลังโดยใช้คาถาว่า โอมอมลมพระพายพัดมาพัดไปกลายเป็นพายุมะอะอุอุอะมะสวาหะสวาหายะ พระพายช่วยลูกด้วย พอน้ำลายผ่านลำคอลงไปเท่านั้นก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าคาถานี้แหละที่หนุมานใช้เรียกพ่อตัวเองคือพระพายพัดมาทำให้ฟื้นคืนชีพ คาถานี้เป็นคาถาที่อาจารย์กี้ประสิทธิให้ไพฑูรย์ตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือเป็นคุณชายวรรณวิน ไพฑูรย์ใช้ความสดกว่าเข้าคลุกวงในดังที่อาจารย์กี้สอนว่าหากเรามีอาวุธที่สั้นกว่าคู่ต่อสู้ให้เข้าประชิดบีบให้วงฟันของคู่ต่อสู้แคบจนใช้มีดยาวไม่ถนัด ในเช้าเริ่มหอบทีหอบจนตัวโยน ไพฑูรย์รุกไล่เหมือนต้อนหมูเพราะในเช้ายกมีดยาวได้ช้าลงเห็นได้ชัดเจน นั่นหมายความว่าไพฑูรย์จะเลือกปิดเกมอย่างไรเท่านั้น ไพฑูรย์เล่าว่าจะแทงให้ตายก็ได้แต่คิดแล้วว่าจะอยู่ยากเพราะลูกน้องของในเช้าจะไปรวมกับขาใหญ่อีกฝ่ายเพื่อแก้แค้นให้ จึงตัดสินใจเอาเพียงนอนบาดเจ็บ จึงร่ายพระเวทคัดของออกจากตัวในเช้าแล้วเร่งเคลื่อนเต็มที่ ในเช้าเคลื่อนไหวได้ช้าลงทุกทีในที่สุดก็ฟันวืดไพฑูรย์เล็งเป้าหมายที่หน้าอกด้านซ้าย ที่หากว่าแทงเต็มที่ปลายมีดจะทะลุเข้าไปตัดขั้วหัวใจทันทีในเช้าก็ตายลูกเดียว แต่ไพฑูรย์แทงเพียงยั้งมิให้ปลายมีดทะลุเข้าไปเลือดพุ่งออกมาในเช้าหน้าซีดมือตกไพฑูรย์งัดหมัดอัปเปอร์คัตเข้าปลายคางดังเปาะ ร่างของในเช้าล้มลงไปนอนกับพื้น ไพฑูรย์โยนมีดทิ้งเดินผละจากไปปล่อยให้ลูกน้องในเช้าช่วยกันหามลูกพี่ไปส่งเรือนพยาบาล ไพฑูรย์ถูกตีสั่งสอนไม่ถึงสลบ เอาตัวไปขังเดี่ยว7 วันให้หลาบจำจึงปล่อยให้เป็นอิสระ ไพฑูรย์บอกว่าเดินขาฟิตเพราะเปลี้ยไม่ได้เดินเหินมา7 วันเต็ม ในเช้าเอาบุหรี่มาให้หลังจากหายจากอาการบาดเจ็บ ในเช้าพูดกับไพฑูรย์ว่า ต้องขอบใจมากที่ไม่เอาชีวิตเราทั้งที่ตามกติกานายมีสิทธิ์ทำได้แต่เอาเพียงบาดเจ็บเท่านั้นบุหรี่ซองนี้เป็นใบมุกของเราเป็นการตอบแทนนายเราจะให้ฉายานายว่าไพฑูรย์สิงโตหิน เรามีเหตุผลว่า นายเป็นคนที่วางตัวเป็นกลางไม่ฝักใฝ่พวกขาใหญ่ทั้งหมด ทำตัวเข้าได้หมดกับทุกคนใช้ความรู้ทางด้านกฎหมายช่วยคนทุกคนเหมือนสิงโตเจ้าป่าแอฟริกา แต่เป็นสิงโตหินจีนที่ใช้เฝ้าบันไดศาลที่เจ้าหน้าที่เกรงขามแม้ไม่มีลมหายใจก็ตาม ไพฑูรย์นายคือสิงโตหินตัวจริง นับแต่นั้นมาไพฑูรย์ก็กลายเป็นเจ้าของสมญาสิงโตหิน แม้ในเช้าจะถูกขาใหญ่ด้วยกันล้มแต่สิงโตหินยังยืนหยัดอยู่ต่อไปอย่างสงบและเป็นกลาง ไพฑูรย์บอกว่าไม่ได้ตั้งฉายาเองแต่ขาใหญ่ชาวเมืองสุพรรณได้ตั้งให้เพื่อเป็นการยกย่องให้เกียรติผู้ที่เป็นนักสู้ผู้ไม่เอาเปรียบคู่ต่อสู้ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทานใดที่ได้ทำ ไม่เท่าทานที่ได้ให้ความรู้ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาครับสาธุ รายการสองยามก็ต้องขอขอบพระคุณไพฑูรย์ พันธุ์เชื้องามและนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียวอีกครั้ง และสำหรับท่านผู้ติดตามทุกท่านก็ขอให้โชคดีมีความสุขโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับ